Hi สวัสดีครับ วันนี้ผม AKO ครับ มาพบกับทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องคำถามใหม่ๆครับ ลูกค้าถามผมวันนี้นะครับ เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยๆแล้วนะครับ ถามว่าลำโพงที่ติดมากับรถเนี่ยนะฮะ บางทีมันก็ดับนะครับ บางทีมันก็ขาดไปหนึ่งข้าง หรือว่าบางทีลำโพงที่ติดมากับรถเนี่ยมันก็มีเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะครับ คืออยากจะทำการเปลี่ยนลำโพงใหม่นะครับ แต่ก็ไม่อยากจะได้ลำโพงที่เป็นลำโพงของจีน หรือลำโพงที่มีราคาแพงมากนักนะครับแล้วก็อยากได้ลำโพงที่เหมือนกับที่ติดมากับรถนะครับ สามารถใช้งานได้นานๆนะครับ คุณภาพดีๆ นะฮะ แล้วก็มีสามารถนำไปใช้กับรถได้หลายรุ่นนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ทั้งกับลำโพงที่เป็น หก นิ้ว หรือลำโพง หกจุดห้า นิ้วก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยฮะ เราก็มาลองดูกันว่าลำโพงที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เป็นลำโพงจากบริษัท Mitsubishi นะครับ ซึ่งเป็น part ที่เหลือจากการประกอบเข้ากับรถ Mitsubishi Lancer นะฮะ ก็ตัวนี้ทางโรงงานก็ส่งมาให้เราประมาณ สองพัน ข้างทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเรา จะต้องใช้นะครับ เราก็มาดูว่าลำโพงที่ติดมากับรถยี่ห้ออื่นๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แบบนี้ นะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็นี่คือลำโพงที่ part จากบริษัท Mitsubishi นะครับ เป็น part คุณภาพดีจากบริษัท MINEBEA นะครับ ซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิต ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ตัวชิ้นส่วนรถยนต์หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกทีเดียวนะครับ ก็เป็นโรงงานที่ประกอบให้กับ Mitsubishi นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะนำมาจัดจำหน่ายให้กับท่านสามารถจะนำไปใช้ในการประกอบเข้ากับรถยนต์นะครับ ที่ลำโพงขาดนะครับ ลำโพงแตก ลำโพงดังข้างเดียว แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าการเลือกซื้อลำโพงที่ดีนะครับ มีคุณภาพแล้วก็รายละเอียดของลำโพงเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองมาดูกันนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ สำหรับในลำโพง MINEBEA รุ่นตัว หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง รุ่นนี้นะครับ เป็นลำโพงที่เหมาะกับรถทุกยี่ห้อเลยนะครับ Mitsubishi Toyota Nissan ต่างๆเนี่ยสามารถนำไปใส่แทนลำโพงติดรถตัวเดิมนะครับ ซึ่ง ตัวลำโพงเดิมๆของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลำโพงที่แถมมากับรถ Mitsubishi Lancer นะครับแล้วก็รุ่นนี้มีกำลังขับนะครับ เป็นวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับเนี่ยฮะ อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อ maximum หรือ peak อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์อีกด้วยนะครับ แล้ว frequency response นะครับ ก็อยู่ระหว่างที่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ให้เสียง เบสเบาๆนะครับ เสียงกลางที่ชัดๆนะครับ ก็เสียงแหลมใสที่พอดีพอดีไม่แสบหูมากนักมีความต้านทานอยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับ ก็คือเนี่ยฮะโลโก้เป็น สี่ โอห์มอยู่ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้กับในรถเป็นที่สุดเลยทีเดียว มีความไวเสียงนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ เดซิเบลนะครับ ใช้เปิดแรงๆได้นะครับ แล้วก็เปิดเบาๆได้นะครับ High Power ของรถก็ขับออกนะครับ แล้วก็ Power Amp ต่างๆนะครับ ที่ติดมากับรถก็สามารถขับได้ด้วยนะครับ ไม่ขาดง่ายแล้วก็ตัวโครงสร้างของเขามีความทนทานมากนะครับ เอ่อ เป็นโครงเหล็กปั๊มนะครับ แข็งแรงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นโครงเดิมๆของที่ติดมากับรถพวกนี้จะเป็นพลาสติกเห็นไหมฮะ พวกนี้ก็จะเป็นแบบ save cost มากนะครับ แล้วก็ตัวกรวยด้านหน้าเนี้ยเขาจะเป็นโพลีโพรพิลีนนะครับ ซึ่งจะทนทั้งต่อความชื้นนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนานๆก็จะเกิดความร้อนนะครับ แล้วก็จะเกิดการฉีกขาดอย่างพวกลำโพงที่ติดมากับรถพวกนี้มันจะเป็นกระดาษเห็นไหมฮะ กระดาษอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นทางเดียวนะครับ ก็จะให้เสียงเฉพาะเสียงกลางเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็จะมีเป็นลำโพงเรียก coax นะฮะ จะให้เสียงแหลมไปจนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ทีเดียวนะครับ แล้วก็มี voice coil นะครับ ด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ หรือว่า สอง เซนติเมตร ซึ่งถ้าเกิดมาติดมากับรถพวกนี้มันก็จะประมาณไม่เกิน สิบ มิลนะครับ มันจะเล็กมากนะครับ ไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่ จากนั้นเนี่ยก็จะมีแม่เหล็ก Ferrite นะครับ ซึ่งเป็นแม่เหล็กคุณภาพดีนะครับ เกรดสูงนะฮะ มีความหนานะครับอยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ แปดสิบ มิลนะครับนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่ดีนะครับ มีลักษณะของ surround นะครับ surround ซึ่งถ้าเป็น surround ติดมากับรถพวกนี้มันจะเป็น surround ผ้าเห็นไหมฮะ นะครับ หรือบางทีก็เป็น surround ที่เป็นยางแบบบางๆนะครับ ตอนนี้ก็มีการอัปเกรดมาตรฐานดีขึ้นนะครับ เป็น surround นะครับที่เป็นขอบ กึ่งโฟมกึ่งยางนิดนึงนะครับ มีความทนทาน แล้วก็ถ้าเป็นแบบขอบผ้าเนี่ยมันก็จะให้เสียงแบบที่ออกไปลอยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ surround ที่เป็น โฟมแบบนี้ก็ได้เสียงเบสที่ได้ดีด้วยนะครับ น่าใช้ครับ ผมนำเสนอเลยสำหรับเจ้าตัวลำโพงนะครับ part จากบริษัท MINEBEA ชุดนี้นะครับ จะมีเรื่องของตัวช่องต่อตรงนี้นะฮะ ต่อขั้วบวกขั้วลบตัวนี้นะฮะ เวลาเราใช้หัวปลั๊กสำเร็จรูปเสียบเข้าไปแล้วก็เข้าได้ล็อกนะครับ ไม่ช็อตง่าย แล้วก็ไม่หักไม่งอนะครับ ส่วนตัวเสียงแหลมเนี่ยฮะที่ออกมาจากตรงนี้ให้เสียงแหลมที่ดีมาก แล้วก็เขาจะมีลักษณะของ C นะครับ คร่อมความถี่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูใกล้ๆทีหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ดีนะครับ เหมาะสำหรับนำไปใช้เปลี่ยนแทน part ลำโพงที่ขาด ลำโพงที่ไม่ติดในรถยนต์ต่างๆ ซื้อนำไปใช้แล้วไม่ผิดหวังจริงๆครับ ผมนี่อยากนำเสนอตัวลำโพงของ MINEBEA ชุดนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราจัดจำหน่ายในราคาที่อยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นเองนะครับ ต่อดอกนะครับ ซึ่งปกติแล้วน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยกว่าบาททีเดียวนะครับ วันนี้เราก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ชิ้นครับ และสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ แบบลำโพงที่จะมาใช้เปลี่ยนกับรถยนต์นะครับ ลำโพงเดิมๆของรถเนี่ยนะครับ หรือว่า part ต่างๆของรถก็สามารถโทรมาหาเรานะครับ ที่บริษัท พี วัน นะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ มาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ พี โอ อี นะครับ ชอบวิดีโอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เลือกซื้อ พี วัน ทั้ง แปด สาขาทั่วประเทศไทยตามดังมาต่อไปนี้ครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้ แล้วก็พูดคุยกับพนักงาน ซื้อสินค้าจากออนไลน์ ไม่ทราบด้วยว่าจะติดตั้งที่ไหน เชิญได้ที่ พี วัน ของเรา สำหรับวันนี้ผมไอโก้นะครับ ลาก่อนกับผลิตภัณฑ์ดีๆ เป็น part อะไหล่ลำโพงจากบริษัท MINEBEA ตัวนี้สำหรับนำไปติดตั้งในรถยนต์ วันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.